ใครอยากได้รหัสเกนชินฟรีต้องดูคลิปนี้ ผมต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับนะเพราะว่าคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง กิจกรรมหนึ่งนะครับที่ เขาได้ทำการแจกรหัสเกนชินนะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันอยู่บนช่อง YouTube ของคุณ PUNNADA Gamer นะครับหรือชื่อช่องคือชื่อว่า PUNNADA Gamer TV นั่นเองนะครับนะ เขาได้มีการโพสต์ไว้ว่าจะจัดกิจกรรมนะครับ ประมาณวันที่ 30 นี้ครับเท่าที่ผมเห็นเขาโพสต์นะครับนะ30 เมษายนนี้ ซึ่ง ID ที่เขาจะเอามาแจกเนี่ยถือว่า มีมูลค่าเยอะอยู่นะมี Primogem ถึง 30,000 เพชรเลย30,000 เพชรขึ้นไปอ่ะเท่าที่ผมสอบถามน้องอะไรเข้ามาแล้วก็มีตัวของลูกแก้ว โลลุงกับโลสีฟ้าอีกนะครับนะไม่รู้อีกกี่ลูกแหละแต่มันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับรับรองว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นเกนชินมือใหม่หรือใครอยากเอารหัสนี้ไปสุ่มตัวที่ตัวเองอยากได้แต่ยังไม่เคยมีใน ID หลักก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมของเขาน้องเขาได้นะซึ่ง
Oh my god!
เดี๋ยวผมทำการแปะช่องน้องเขาแล้วก็ตัวกิจกรรมแล้วก็ตัวร้านของตอมแต้มช็อปไปด้วยแล้วกันนะครับซึ่งเป็นคนที่เอา ID มาแจก ให้น้องPUNNADAไปสุ่มนั่นเองนะครับนะซึ่งกิจกรรมของเขาเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ และแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ในตัวช่องของน้องเขานะครับPUNNADA Gamer TV นะดีคนติดตาม 20,000 กว่านะครับแล้วก็นี่เป็นโพสต์ล่าสุดที่เขาโพสต์เอาไว้นะบอกว่ามีสปอนเซอร์ติดต่อมานะครับแล้วก็ทำการแจก ID ตัวรหัสเกม GENSHINIMPACT นะครับที่มีมูลค่า Primogem เนี่ยเกิน 30,000 เพชรแน่นอนนะครับนะซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็ดูตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับนะแค่เข้าไปคอมเมนต์ใต้ลิงก์โพสต์ของเขานะครับนะแล้วเขาจะทำการสุ่มนะครับใน live stream นะ ใครที่นี่เขาก็มีหลักฐานอะไรให้ดูเลยว่าสปอนเซอร์เขาเนี่ยเป็นของแท้นะไม่ใช่ของเก๊นะแล้วก็มีการแบบถ่ายรูปเอาไว้เก็บไว้เป็นหลักฐานว่าเขาส่งมาจริงนะอะไรอย่างนี้ไม่ได้แบบมาหลอกเด็กอะไรนานาสารพัดนะครับนะนี่มีหลักฐานจริงๆเลยนะ นี่ผมก็เปิดให้ดูเลยนะครับ ของเขาก็มันจะดีใจมากนะน่าเป็นครั้งแรกบางที่สปอนเซอร์เขาติดต่อมานะครับนะ นี่เขาก็มีรูปภาพมี การถ่ายหลักฐานแชทเอาไว้นะครับว่ามาติดต่องานอะไรยังไงนะ ก็เป็นการเก็บหลักฐานของน้องเข้าไปนะว่าแบบ ไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาอะไรนะมันแจกจริงนะ ใครที่อยาก ได้ของก็รอติดตาม live stream น้องเขานะมาน่าจะประมาณวันที่ 30 ไม่ก็วันนี้เนี่ยแหละครับนะผมไปสอบถามน้องเข้ามานะครับ นะ ID นี้ซึ่งแจกจริงด้วยแหละผมว่านะน้องเขาก็ถือครอง ID อยู่นะตอนนี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทางร้านต๋อมแต้มช็อปนั่นเองนะครับนะซึ่งเป็นทางร้านที่บริการขาย ID เกมที่ดองโลเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact นิเกะ เกมนานาอื่นๆดีครับที่มีอีกหลายเกมเลยนะเท่าที่ผมดูเนี่ยก็ไปสนับสนุน <laughs> หรือไปจับจ่ายกันได้นะครับนะมีของเรื่องมากมายเลยนะ ID ราคาถูกตั้งแต่หลัก10ยันหลักพันอะไรก็ว่ากันไปนะลองไปซื้อกันได้นะใครที่กำลังหา ID ใหม่อยากเริ่มเล่นเกมใหม่ก็ไปจับทางร้านเขาได้นะนี่ร้านนี้เลยนะครับนะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะติดต่อมีตัวจริงมาสักขนาดนี้แล้ว แล้วก็สุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณน้อง
PUNNADA CHAN
เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่สามารถอนุญาตให้ผมนะครับนำข้อมูลส่วนนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆหรือทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรหรือมีข่าวอะไรที่มันน่าสนใจในครั้งหน้าครับเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าแบบนี้อีกแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ